การกำหนดเป้าหมายชีวิตเป้าหมายทางการเงิน ตั้งแต่การวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ถ้าเราเริ่มต้นได้เร็ว เราประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งกว่า หลักสูตรนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายชีวิตเป้าหมายทางการเงิน การวางแผนทางการเงินเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่การวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว รวมไปถึงการบริหารจัดการหนี้สิน และที่สำคัญที่สุดเรื่องของการสร้างอิสรภาพทางการเงิน ให้กับคนวัยอายุ 20 ขึ้นไปนั่นเอง เพื่อให้เราเข้าใจครับว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในแต่ละช่วงชีวิตไม่เท่ากัน เป้าหมายทางการเงินก็สามารถแปรสภาพเป็นเป้าหมายทางชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเราเริ่มต้นได้เร็ว เราประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งกว่า การวางแผนเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเราเองกำหนดเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาว วางแผนทางการเงินลงมือปฏิบัติครับ และที่สำคัญครับต้องกลับมาทบทวนแผนทางการเงินทุกๆปีครับ ก่อนตัดสินใจเป็นหนี้เราคงต้องแยกให้ได้ก่อนครับว่าหนี้ดีและหนี้ไม่ดีเป็นอย่างไรบ้างนะครับหนี้ดีก็อาจจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถยนต์นะครับส่วนหนี้ไม่ดีอาจจะเป็นพวกกลุ่มบัตรเครดิตต่างๆ อันที่2ครับเราควรจะรู้สัดส่วนที่เหมาะสมของเงินที่เราจะผ่อนเป็นรายเดือน คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราควรจะผ่อนไม่ควรเกินนะครับ 35-45% ของรายได้รายเดือนของเราครับ อิสรภาพทางการเงินตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเริ่มต้นด้วยจากการที่เรารู้ก่อนครับว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไร เริ่มต้นง่ายๆครับจากการพอมีพอใช้เก็บเงินเพื่อสำรองฉุกเฉินก่อน ส่วนที่เหลือวางแผนภาษี วางแผนการลงทุน แล้วก็วางแผนในเรื่องของกองทุนรวมสำรองเลี้ยงชีพต่างๆ เท่านี้แหละครับก็สามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินได้แล้วครับ